สวัสดีค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้วันที่ 5 เมษายน 2567 ค่ะ เวลา 18:20 น.แม่ Rin Switzerland วันนี้ก็ มาอยู่ที่ข้าง เขาเรียกว่าคลองน้ำค่ะทุกคน คลองน้ำข้างๆทางนี่แหละ นี่บริเวณนี้ด้านล่างนี่ค่ะ เป็นคลองน้ำเนาะ แล้วแม่รินก็จะมา พอดีว่าไปธุระมาก็เลยแวะมาดูผักอันนี้ค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งว่ามันมีไหมก็พอดีเนี่ยมาเจอแล้วค่ะทุกคน สวยเลยอย่างงามเลยเนี่ย ดอกก็ยังไม่แก่ค่ะ แล้วก็ ตรงที่เป็นกอเล็กๆนี่ก็ยังมีอยู่ พอดีเลยจะเก็บผักเสี้ยนไปทำผักดองค่ะทุกคน ไม่แก่เกินไป พอดีลูกสาวลงไป เดินเล่นในที่คลองน้ำ แม่ก็เลยมาเก็บผักพอดีเลยค่ะ กำลังงามเนาะ พอดี นี่ <coughs> ดอกก็ยัง อ่อนก็มีเนาะ นี่ คนไม่มี บรรยากาศดีๆเลยค่ะ ตอนเย็นๆ คนไม่มีแบบนี้สบายเราเลยนะ เก็บสบายเนี่ย เก็บผักไปเรื่อยๆ นี่ดอกมัน ดอกอ่อนๆ ตำแยก็มี ระวังตำแย โห เด็ดปอกปอกปอกเลยค่ะทุกคน นี่ ตรงไหนอีก ตรงนี้ที่เก็บไป เมื่อกี้ หอม หอมค่ะ หอมกลิ่นคล้ายๆ กลิ่นกระเทียมเลยนะ นี่ ตรงนี้ด้วย วันนี้ว่าจะลงไปเก็บที่อีกที่หนึ่งก็ไม่ได้ลงเลยค่ะวันนี้ ก็พอดีเลย แวะมาแถวนี้ก็แวะมาดู ตรงนี้ด้วย นี่ ผักเสี้ยนนะคะทุกคน งามๆเลยเนาะ อันนี้ต้นเล็กมันก็ยังมีอยู่ค่ะนี่ ต้นเล็กยังเกิดอยู่เดี๋ยวยัง จะได้เก็บอยู่อีกค่ะ มาอีกรอบนึงอยู่นะ ต้นเล็กก็มีเยอะอยู่ค่ะนี่ นี่ สายอาหารป่า ผักป่า ทำผักดองใส่กับไป ต้นหอม พอดีเมื่อกี้ซื้อต้นหอมมาด้วยค่ะ กำหนึ่ง โหนี่ ยอดงามๆเลยค่ะพี่น้องดูสิ นี่ โอ้โห เยอะเลยกองไว้นี่ก่อนนะ ตรงนี้ก็ด้วย มันเริ่มมืดแล้วนะเพราะว่ามัน6 โมง จะครึ่งแล้วค่ะ ไว้นี่ก่อนนะ ก่อนนี้ก็อย่างงามเลยค่ะทุกคน โอ้ ดอกก็ขาวๆเลยนะ เยอะอยู่นะตรงนี้ ดอกขาวเต็มเลยค่ะตรงนี้ โอ้ยเยอะเยอะเยอะ ผักเสี้ยน ดอกกำลังพอดีเลยเนาะยังไม่ได้บานมากเลย เอาไปคั่นสมพักค่ะพี่น้อง นี่ โอเค ได้กำใหญ่สองกำแล้ว โห งามเลยเนาะ ว้าว ตอนมาก็ลุ้นอยู่ว่าจะมีหรือเปล่า ลูกสาวมาแล้ว แม่ได้เต็มมือแล้วลูก เดี๋ยวไปรวมกับตรงนั้น นั่นล่ะเอานี่ นี่ค่ะทุกคนผักเสี้ยนของแม่ลินวันนี้ ได้กำเบลเลอร์เลยเดี๋ยวไปเอาถุงที่รถมาใส่ค่ะ กับบรรยากาศยามเย็นๆนะคะตอนเย็นๆของ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อยู่ใกล้ทางด่วนด้วยนะ นี่รถก็จอดไว้ตรงนี้สบายเลย ตรงนี้ก็เป็นสะพาน และตรงนี้ก็ เป็นคลองน้ำนะคะทุกคน เมื่อกี้เห็นคนเขาตกปลาอยู่นะ ตกเบ็ดอยู่ เราก็ขับรถข้ามสะพานนี้มาเมื่อกี้ข้ามมาจากฝั่งโน้นค่ะข้ามมาตรงนี้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกับแม่ Rin Switzerland ใหม่ ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ